สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการยกเลิกการสมัคร รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ในมือถือแบบง่ายๆกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปใน Google Chrome นะครับ หลังจากเข้า Google Chrome แล้วนะครับ ให้เราค้นหาเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ แล้วก็คลิกไปในลิงก์นะครับ แล้วจะมีตัวเลือก 3 ข้อนะครับ เราจะเลือกยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ สีแดงอันที่ 2 นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ พอเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ ขอยกเลิกลงทะเบียนมาตรการเยียวยานะครับ เขาจะให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ หมายเลขเบอร์มือถือนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ ถ้าไม่มีก็ติ๊กตรงไม่ทราบนะครับ ถ้ามีก็ติ๊กไปเลยนะครับ พอติ๊กเสร็จแล้วก็กดยกเลิกสีแดงนะครับ ระบบก็จะทำการยกเลิกให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับ